ทำกิจการค้าก็เหมือนกันเล่นกีฬาก็เหมือนกัน เรียนหนังสือก็เหมือนกันคิดว่าพอแล้วก็ถอยแล้ว มันอยู่ไม่ได้อยู่อย่างนั้นเฉยๆไม่ได้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีวันนี้คิดว่าพอแล้วไม่ได้พอแล้วก็ถอยแล้วไม่สู้แล้วไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องสู้ต่อ สู้มาตลอดชีวิตเลย ผมเป็นผู้ก่อตั้งไทยยูเนียน ผมริเริ่มจากคนงานแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนสี่สิบห้าปีก่อนนะปีแรกเนี่ยเราขายแค่หนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์ จนเวลานี้สี่สิบห้าปีแล้วทั่วโลกเรามีคนงาน สี่หมื่นหกพัน กว่าคนปีที่แล้วขายไป หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าล้านเพราะเราต้องสู้ไม่ใช่ผู้นำสู้พนักงานทุกคนก็ต้องสู้ มันสำคัญเนี่ยต้องให้พนักงานเนี่ยอยู่ดีกินดีเราพยายามดูแลให้เขาอย่างดีสภาพแวดล้อมให้ดีกว่าเก่าพยายามช่วยทำให้พนักงานคนงานเนี่ยเขามีใจเราสู้กับเรา ชีวิตผมเนี่ย เริ่มจะสามสูง สูงความรู้ผมไม่ได้เรียนหนังสือเลยผมเรียนแค่หนังสือจริงมาแค่ไม่กี่ปีภาษาไทยภาษาอังกฤษผมเรียนแต่ dictionary ไม่เคยเข้าโรงเรียนเรียนเลยเรียนเองเพราะงานมันบีบผมเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่าต้องเรียนเพราะเราเป็นกิจการส่งออกถ้าผมอ่านเอกสารไม่เข้าใจผมกล้าเซ็งเลย เซ็งลงไปใครบริษัทก็เซ็งลงไปเลยมันไม่ได้สูงเงินทุนตั้งกิจการผมไม่มีเงินทุนตัวเองสักบาทเร่งเชมันหนึ่งหมื่นบาทเป็นทุนของผมแล้วยังมีอีกสูงหนึ่งสูงเครดิตไม่มีเครดิตเพราะผมจนมันไม่มีใครให้ความไว้ใจผมเริ่ม จากสามสูง ผมถึงสรุปแล้วว่าชีวิตผมเนี่ย มีเลือดมีน้ำตา แต่โชคดีที่มีปาฏิหาริย์ ก็เวลานี้เนี่ยลูกหลานผมทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจบปริญญาอะไรมากลับมาเนี่ยจะมาทำไทยยูเนียนเนี่ย ต้องเข้าไปโรงงานเป็นคนงานเริ่มจะเป็นคนงานก่อนเก่งอยู่ที่โรงงานมันต้องฝึกเขาถ้าเขาไม่รู้งานจริงๆเนี่ยมันบริหารไม่ได้ทุกคนต้องผ่านเป็นคนงานมาอย่างในสามเดือนหกเดือนต้องให้เขารู้ว่าลำบากยังไงทำอุตสาหกรรมไม่ใช่ง่ายๆหรอกแต่ไม่ใช่เหมือนนั่งออฟฟิศหรอกผมว่าสำคัญต้องทำงานแปดสิบแปดเนี่ยผมไม่ใช่แปดสิบแปดธรรมดานะผมมะเร็งปอดมาสิบเจ็ดปีแล้ว มะเร็งนะผมผ่าตัดไปสองครั้งนะถ้ากลัวตายไปยิ่งตายเร็วนะ เราต้องทำงาน ออกกำลังกาย แต่สำคัญที่สุดนะความเป็นนะต้องใจบุญใจกว้างใจเย็น
อาจจะไม่ค่อยปรากฏเป็นข่าวเท่าไหร่กับการทำบุญสร้างกุศลที่คุณไกรสรสละเวลาและทุนทรัพย์ส่วนตัวร่วมสร้างสรรค์สังคมอยู่เสมอทั้งในด้านการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมหรือแม้แต่วงการกีฬาที่ได้มีส่วนสนับสนุนการสร้างวอลเลย์บอลไทยตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อกว่าสามทศวรรษมาแล้วจนยิ่งใหญ่สู่ระดับโลกในปัจจุบัน กับแนวความคิดที่ว่าคนยุคก่อนรวยง่ายเพราะบ้านเมืองยังไม่มีอะไรเลยส่วนคนยุคนี้รวยยากกว่าเพราะสังคมบีบคั้นคุณไกรสรมีคำตอบที่ชัดเจนให้เรา
การแข่งขันมันก็สูง แต่ถ้าว่าเก่งจริงทำได้จริงเนี่ยรวยเร็วกว่า แน่งเรื่องนวัตกรรมเราต้องคิดต้องพัฒนาพอแล้วไม่ได้ต้องคิดพัฒนาบนทรัพยากรที่เรามีอยู่เช่นเหมือนกับไทยเนียงเนี่ย เราทำป่า เวนี้เรามีซุปป่า มีน้ำมันป่าพวกนี้มันพัฒนาออกมาจากทรัพยากรที่เรามีอยู่ก็ทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นมา สมัยเก่าเนี่ยลุงพ่อลุงปู่ของผมนะเขาสั่งบอกว่าลูกหลานเอ้ย ไม่เชี่ยวชาญอย่าทำ ถึงว่าจบมาแล้วต้องส่งไปฝึกงานที่บริษัทอื่น ให้รู้เรื่องแล้วค่อยมาทำงานเอง วันนี้มาพูด ผิดแล้ว ไม่เชี่ยวชาญทำได้ทำทุนนะผมเป็นผู้ก่อตั้งก็จริงแล้วผมเก่งจริงๆเหรอผมรู้จริงๆนะไม่ใช่ กิจการผมเนี่ย ผมไม่ผมทุกอย่างแต่สำคัญต้องดูแลเรื่องการเงิน